โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า car นะคะ วันนี้ วันนี้น้องสร้อย
ก็ มาพบเจอกันเหมือนเดิม
เราอยู่ ใช่เหมือนเดิม
ก็เจอพบกับน้องสร้อยนะคะ วันนี้
ค่ะ เจอกันที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่สาขาไหน
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สาขาคลองแปดนะคะ อยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเลยหาง่ายมาก
ค่ะถนนลำลูกกานะคะ
จ้ะถนนลำลูกกา
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลยังไงแวะเวียนกันเข้ามาชมรถได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีรถอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นรถที่แบบว่าใช้ได้ทั้งครอบครัวเนาะ แล้วก็ขนของได้ด้วยอะไรได้ด้วย
ใช่
เป็นกระบะ โตโยต้า รีโว่ สี่ประตูนะคะ
ได้สี่ประตูเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ป้ายแดงมือเดียว แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ เป็นตัวท็อปของเครื่อง สองพันสี่ นะคะ เป็น สี่ ประตู ตัวนี้เป็น Prerunner จากโรงงานด้วยนะคะ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนดีกว่าว่า มันมีข้อพิเศษยังไง ตากล้องเชิญด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไฟแนนซ์ค่อนข้างจัดยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรานะคะ เดี๋ยวพวกเราจะสู้เต็มที่เพื่อให้ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้นะคะภายในนะคะ สวยงามมากๆเลย มีปุ่ม multifunction ด้วยนะคะ แล้วก็ไมล์กิโลก็วิ่งน้อยนะคะ วิ่งไม่เยอะ
คันนี้นะคะ ความรู้สึกเหมือนเราขึ้นมานั่งที่ Fortuner แต่คันนี้ไม่ใช่ Fortuner นะคะ เป็น REVO แต่ว่าได้หรูมาก พวงมาลัยฟังสีมันชั่นเนาะ แล้วก็มี แอร์แบ็กคู่หน้า ภายในสวยงาม
ภายในกว้างมากเลยค่ะ
ระบบ อ่า เป็นระบบดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เท่านั้นเลย คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ได้ตัวแรงด้วย จ้ะ
ได้เกียร์ออโต้ด้วยอ่ะ ที่สำคัญคือเกียร์ออโต้ แล้วราคาราคาราคาเราเป็นยังไงบ้างโหดร้ายไหมคะน้องสร้อย
โอ้โห ราคาคันนี้อยากจะบอกว่าถูกมากค่ะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเลยอืม
อืม
แล้วก็ส่งเริ่มต้นคันนี้ส่งแค่ เก้าพัน กว่าบาท ถ้าคิดเป็นรายวันก็ตกประมาณวันละ สองร้อยสิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง
มันฟรีดาวน์ได้ด้วยเนาะ คือตัวนี้ไฟแนนซ์ให้ยอดล้นๆกันไปเลยทีเดียว
ใช่
ลูกค้าฟรีดาวน์กันได้แน่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ขอให้เอกสารเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์เท่านั้นเองนะคะ แต่คราวนี้เอกสารจะเข้าเงื่อนไขก็อย่างที่เคยบอกไปทุกๆคลิปนะคะว่าเราก็จะต้องเอาเอกสารมายื่นลองจัดไฟแนนซ์กันดู
ใช่
ซึ่งระหว่างยื่นเราก็คือฟรี
ฟรีเลย
ฟรีเงินจองอยู่แล้วนะคะทำให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของเงินจองนะคะ
ฟรี
ว่าเราจะเสียเงินจองฟรีหรือเปล่านู่นนี่นั่นจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านฉันจะได้คืนไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะเราฟรีเงินจองอยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้จริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์ก็คือมีรายได้สองเท่าค่างวด ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่ถึงสองเท่าค่างวด ก็สามารถกู้ร่วมกันได้นะคะ ให้รายได้มันเกินเข้าไปนะคะ เพื่อจะได้ฟรีดาวน์แล้วก็ได้รถสวยๆไปใช้เลย คันนี้นะคะขนของได้ด้วย
กระบะทุกอย่างสวยงามใหม่เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะสำหรับคันนี้
มันตัวยกสูง คืออย่างนี้นะคะกระบะเดี๋ยวบอกเทคนิคนิดนึงว่าทำไมทำไมเราถึงมองว่าเอ้ยแม็กไลเนอร์เนี่ยมันไม่มีการขนของหนักลูดไปลูดมามันไม่ถลอกอะค่ะถ้าเกิดว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ถ้ามันเปลี่ยนแล้วเนี่ยโลโก้ตรงนี้จะหายไปเลยนะคะตอนนี้แม็กไลเนอร์มันยังเป็นของโตโยต้าซึ่งเป็นของเดิมที่ติดจากตัวศูนย์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ได้เลยว่าตัวนี้ไม่ได้ขนของหนักแน่ๆอืมเพราะว่าลอนกระบะยังสวยงามแล้วก็จะเป็นแม็กไลเนอร์ที่ติดจากโชว์รูมไม่ได้มาเปลี่ยนใหม่ให้มันสวยนะคะมันสวยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ สวย ทุกอย่างจะเป็นของแท้มาจากศูนย์โตโยต้าเลยอยู่แล้ว
แล้ว ใช่ค่ะตัวนี้ก็ยางเยิงหรือว่าภาษีก็เต็มปีนะคะแล้วก็อีกข้ออย่างสำคัญที่สุดเลยคือภาษีเนี่ยค่ะบางคนบอกว่าสี่ประตูอุ้ยภาษีเยอะฉันกลัวจังเลยอ่ะทำยังไงดีล่ะ ไม่จริงนะคะสี่ประตูก็ราคาภาษีไม่แพงเนื่องจากว่าขนส่งเนี่ยเขาดูตาม ซี ซี รถนะคะรถคันนี้เครื่อง
ใช่
สองพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีไม่ถึง หกพัน กว่าอย่างที่ลูกค้าหลายๆท่านเข้าใจนะคะภาษีตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก
ใช่
สี่พัน กว่าน่าจะได้
สี่พันสี่พันนิดๆเท่านั้นเองจ้ะ
อ่าสี่พันกว่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ลดลงตามปีด้วยนะคะมันจะไม่สี่พัน
อ่า อือฮึ
กว่าอย่างนี้ตลอดไปมันอาจจะเหลือ สามพัน กว่า สองพัน กว่าตามอายุรถนะคะแต่ตอนนี้มันน่าจะยังประมาณ สี่พัน กว่าแต่ไม่ต้องกังวล
สี่พันกว่า
เราให้หนึ่งปีเต็มๆ
ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ออกรถที่เรารับไปเลยห้าฟรี ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีเงินจองภาษีพรบเราฟรีให้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยเดินเข้ามาปุ๊บเราฟรีให้ท่านลูกค้าไปก่อนเลยตัวนี้
ค่ะ ของฟรีมีอยู่จริงค่ะ
ขับแบบสบายๆ
ของฟรีมีอยู่จริงค่ะตัวนี้ก็ขอฝากไว้นะคะตัวนี้มีมีอะไรที่จะบอกลูกค้าไหมคะตอนนี้โปรโมชั่น ก็เยอะนะคะ ไม่ว่าจะ ฟรีเงินจองฟรีเงินดาวฟรีประกันได้เป็นบางเคสนะคะบางเคสก็ฟรีไม่ได้บางเคสฟรีได้นะคะมีประกันเครื่องประกันเกียร์ก็ฟรีให้ได้ตามระยะของเรานะคะลูกค้าขอให้เข้ามาคุยว่าอยากได้เงื่อนไขไหนเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าเอกสารเป็นยังไง
<laughs> ใช่ อืม ใช่
ยากยังไงกังวลเรื่องไหนอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาคุยกันก่อนเพื่อที่จะหาทางออกช่วยกันได้นะคะของเราก็มีทีมงานคอยดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือลูกค้าอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ คอยดูแล พร้อมต้อนรับทุกสายอาชีพเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพต่างจังหวัดมาได้เลยนะคะถ้ากังวลว่าอยู่ไกลโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าการโทรถามเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ตอบข้อมูลแบบว่าชัดเจนเป๊ะๆทุกๆคนเลยไม่ว่าเครดิตจะเป็นยังไงเราเราคุยกับทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คุยกันก่อนค่ะคุณพี่ติดปัญหาตรงไหนติดขัดไม่เข้าใจสงสัยอะไร จะทักถามมาทางเพจ
อ่ะ
Facebook สี่สิบห้า car หรืออ่าจะดูเลือกรถดูรุ่นรถว่าเรามีรถตัวไหนบ้างอยากจะดูเป็นรูปภาพก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาก็มีช่องทางให้ติดตามนะคะเป็น
add ไลน์เราก็ได้นะคะถ้า add ไลน์แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามลูกค้าอยู่แล้วนะคะแต่แนะนำเลยตัวนี้สวยคุ้มแล้วก็ประหยัดถ้าใครมองรุ่นนี้อยู่นะคะดูป้ายแดงตัวนี้เหยียบไปที่แปดกว่าเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ ประหยัด โห รวมดอกเบี้ยก็น่าจะอยู่ประมาณล้านล้านต้นๆได้อะค่ะตัวนี้
แปดแสนกว่านะ ใช่ค่ะถ้าผ่อนเสร็จเบ็ดเสร็จก็น่าจะล้านกว่าแต่ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
ใช่
ห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าแล้วก็ได้ฟรีดาวน์แน่ๆเพราะว่าไฟแนนซ์ให้ยอดค่อนข้างเยอะสำหรับคันนี้
ห้าแสนสามหมื่นแปดพันเท่านั้นเลย จัดยอดทะลุเป้ามากเลยค่ะคันนี้สำหรับไฟแนนซ์ให้
แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับเอกสารด้วยนะคะ
ได้
เอาเอกสารมาดูกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวขอฝากไว้ดีกว่าเนาะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่สาขาน้องสร้อยย้ำนิดนึง
ตอนนี้ สี่สิบห้า ค่ะเรามี สอง สาขานะคะ เป็นสาขาคลองแปดและสาขาคลองเก้า สาขาคลองแปดก็จะสังเกตตรงข้ามเยื้องๆปั๊มปตทแต่ถ้าเป็นสาขาคลองเก้าก็จะอยู่เยื้องๆกับกรมการปกครองนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองเต็นท์อยู่ติดกับถนนเส้นหลักของลำลูกกาเลย สามารถเข้ามาแล้วก็หาได้ง่ายมากค่ะลูกค้า
สะดวกช่องทางไหนก็ยินดีนะคะลูกค้าโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอฝากรถสวยๆไว้หนึ่งคันนะคะ
ค่ะ สวยๆนะคะน้องๆป้ายแดงค่ะ
ลองแวะเข้ามาดู ค่ะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ